ที่ไทรงามเขาก็มีบริษัทมาตั้ง
ครับสวัสดีครับ ผมนายรวิโรจน์สันติวัฒนาพรนะครับวันนี้ทางผมเองพร้อมคณะของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์999จำกัดนะครับวันนี้ผมพาพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะฮะหรือผู้ที่รับชมไลฟ์สดณขณะนี้นะครับ มาสู่ที่พี่น้องเกษตรกรปลูกต้นโกโก้ของเรานะครับบ้านหัวยางอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านได้ดูนะฮะว่าการปลูกโกโก้ของพี่น้องบ้านหัวยางเราเนี่ยเขามีวิธีการปลูกยังไงนะครับเราจะแพนกล้องให้ทุกท่านได้เห็นก่อนในสักนิดนึงนะฮะเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูครับ ครับนะฮะทุกท่านที่เห็นอยู่ขณะนี้นะฮะเป็นการปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะฮะเขาเรียกเชิงเดี่ยวเขาจะใช้สแลมคุมนะครับอย่างที่เราเห็นอยู่นะฮะสแลมตัวนี้จะช่วยในเรื่องของเวลาแดดมันร้อนนะฮะหรืออากาศร้อนจัด นะครับใบเราก็จะไม่ไหม้นะฮะจะปกติแต่ถ้าเราไม่คุมสแลมนะครับใบเราก็จะไหม้มันจะตายยืนต้นนี่คือการปลูกที่ถูกต้องนะครับและที่สำคัญนะฮะมันเป็นมิติใหม่นะครับที่ พี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้นะครับเขาปลูกด้านล่างของการขึ้นร่องนะฮะลองแผนให้ดูที่ด้านล่างนะฮะเราเห็นนะครับว่าซ้ายขวาด้านบนเนี่ยมันจะทำการขึ้นร่องอยู่ นะโดยปกติทั่วไปแล้วเกษตรกรเขาจะปลูกบนร่องนะครับแล้วใช้ด้านล่างเนี่ยปลูกพืชล้มลุกแซมเข้าไปแต่ณตรงนี้นะฮะก็อย่างที่ผมบอกนะครับเป็นมิติใหม่ว่าเขาปลูกด้านล่างนะครับส่วนมันจะสำคัญยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ทางเกษตรกรแกนะฮะว่ามันจะดีแบบไหนนะฮะแล้วก็ทำไมถึงปลูกแบบนี้ออกขึ้นมานะฮะ ครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านมารู้จักกับพี่น้องเกษตรกรที่เขาปลูกตรงนี้เลยนะครับขอทราบชื่อนิดนึงครับ
ชื่อสุค่ะ
ครับการปลูกตรงนี้ยังไงฮะเดี๋ยวอธิบายให้เขาฟัง
ก็ที่ปลูกด้านล่างอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะเป็นแบบว่าช่วงเวลาเราถึงเวลาหน้าแล้งอย่างเงี้ยค่ะพี่คือเราจะได้ดึงน้ำผ่านร่องไปได้เลยแล้วเราก็สามารถกักน้ำไว้ได้ดีกว่าคือเราปลูกบนร่องแล้วกลัวว่าน้ำมันจะไม่ถึงมันจะไม่ซึมถึงรากอย่างเงี้ยค่ะมันจะสะดวกต่อการดึงน้ำของเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกอย่างหนึงคือโกโก้ก็จะได้รับน้ำได้เต็มที่อย่างเงี้ยค่ะจะไม่ขาดน้ำค่ะ
ครับก็จะเชิญชวนพี่น้องปลูกยังไงบ้างครับโกโก้ เชิญชวน
ก็ หนูก็เป็นเจ้าแรกในหัวยางเนาะแล้วก็ปลูกเยอะด้วยถามว่าดูแลยากไหมมันก็ไม่ยากอะค่ะคือมันก็ดูแลง่าย มัน มันง่ายอะค่ะพี่มันเป็นพืชที่ปลูกง่ายมันไม่ตายง่ายอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือแบบว่า มีพวกพี่ๆมาช่วยดูแลตลอดอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แบบว่าเอามาปลูกแล้วก็ทิ้งเลยไม่ดูแลคือเวลามีปัญหาอะไรพี่ก็ช่วยแนะนำอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยน่าปลูกค่ะ
ครับโอเคนะฮะเราได้ฟังจากพี่น้องเกษตรกรไปแล้วนะครับ สำหรับบ้านหัวยางนะครับอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรของเรานะฮะเดี๋ยวจะให้ไปดูต้นใกล้ๆนะฮะที่แกเริ่มปลูกจากวันนั้นถึงวันนี้นะครับว่า ในการคุมสแลมนะครับมันมีผลดียังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวแพนกล้องลงไปตรงๆเลยครับ อย่างที่เราได้เห็นนะฮะเพราะตอนนี้สังเกตได้ว่ามีการแตกยอดใหม่ขึ้นมานะฮะและนี่คือขั้นตอนวิธีการปลูกพืชเชิงเดี่ยวที่ถูกต้องนะครับในการใช้สแลม นะครับฉะนั้นนะพี่น้องเกษตรกรทั่วไปที่สนใจนะฮะอยากปลูกโกโก้นะครับก็ติดตามนะฮะหรือว่าโทรมาสอบถามกันนะครับเบอร์โทร 096-935-2462 นะครับหรือก็ฝากติดตามนะฮะในเพจของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์999จำกัดนะครับอย่างที่เราเห็นนะเราแพนดูทั้งหมดเลยนะเห็นไหมฮะนี่คือการปลูกพืชเชิงเดี่ยวของโกโก้นะเป็นวิธีปลูกที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องราวมิติใหม่ที่ดีที่สุดตอนนี้นะฮะผมเองก็เพิ่งได้เห็นเป็นครั้งแรกนะครับก็คือแกปลูกด้านล่างนะฮะของการขึ้นร่องนะครับอย่างเหตุผลที่แกบอกไปแล้วนะฮะว่ามันสามารถเกี่ยวเรื่องน้ำนะฮะจะได้หมดทุกพื้นที่ทุกต้นเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะฮะก็โทรมาสอบถามกันนะฮะหรือว่าติดตามในเพจของบริษัทได้นะครับเราจะมีในเพจทุกวันนะฮะความเคลื่อนไหวของบริษัทนะครับพิมพ์เข้าไปนะฮะชื่อบริษัทเมธารินพูนทรัพย์999จำกัดนะครับหรือสนใจจะสอบถามนะฮะเบอร์โทรนะครับ 096-935-2462 นะฮะวันนี้ผมเองก็ขอขอบคุณนะฮะพี่น้องเกษตรกรนะฮะในกลุ่มนี้แล้วก็ ฝากติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์กันเยอะนะครับเพราะว่าโกโก้นี้ปัจจุบันนี้เป็นที่ต้องการสูงมากนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่ดีอีกตัวหนึ่งนะฮะ ครับผมเองในนามของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์999จำกัดนะครับ ฝากติดตามนะฮะในเพจกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ ครับผมขอขอบคุณมากนะครับผู้ที่ติดตามชมนะฮะในไลฟ์สดณขณะนี้แล้วก็พี่น้องเกษตรกรครับผมสวัสดีครับ